ไปดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันบ้างนะคะ คุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยต้องติดตามการประชุมของสองพรรคการเมืองใหญ่พรรคนี้เลยพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล
ครับ
เพราะว่าตอนนี้กำลังจะมีการประชุมเพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ เพราะว่าทั้งสองพรรคก้าวไกลและเพื่อไทยเนี่ยหัวหน้าพรรคลาออกทั้งคู่เลย
อืม ครับ อาใช่ครับ
ก็จะต้องมีการเลือกหัวหน้าพรรคแล้วก็คณะกรรมการบริหารชุดใหม่นะคะ โดยในส่วนของพรรคเพื่อไทยแม้ว่าจะยังไม่มีกำหนดการประชุมชัดเจนออกมา แต่ก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับหัวหน้าพรรคคนใหม่แล้วนะคะ มีชื่อของคุณอุ้งอิงแพทองธารชินวัตรติดอยู่ในกระแสในขณะนี้ด้วยค่ะ โดยคุณอุ้งอิง นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยบอกว่า ตอนนี้ยังไม่ได้สรุปกันนะคะ แต่ถ้าถามว่าพร้อมหรือไม่ ส่วนตัวก็ทำเพื่อพรรคทุ่มเทเต็มที่ในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย แม้ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่ได้เป็นตัวคุณอุ้งอิงเองก็ทำเต็มที่กับพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด ผูกพันกันมานาน เช่นเดียวกับที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ก็จะทำเต็มที่เช่นกัน ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากนะคะ ที่จะได้ทำงานและจะได้เข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ฟังการสัมภาษณ์ของหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยกันนะคะอ่ะคือเมื่อวานเนี่ยให้สัมภาษณ์ยาวมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยคนนักข่าวเนี่ยก็ไปถามอีกท่านหนึ่ง
อืม
ก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัย รักษาการรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็มองว่าคุณอุ้งอิงเนี่ยเป็นคนหนุ่มสาว เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพมีความสามารถ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของที่ประชุมใหญ่ ซึ่งตอนนี้รักษาการเลขาธิการพรรคกำลังดำเนินการจัดประชุมกันอยู่กำหนดกรอบชัดเจนว่าจะต้องเลือกภายใน หกสิบ วัน นับจากวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่คุณหมอชลน่านแถลงลาออกจากหัวหน้าพรรคนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณ ยี่สิบสอง วัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็คาดว่าภายใน สี่สิบห้า วันจะสามารถดำเนินการได้ ส่วนตัวบุคคลก็จะรวบรวมความเห็นจากสมาชิกให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นใคร แต่ว่าเป้าหมายตอนนี้คืออยากได้คนรุ่นใหม่
อืม อ
มาขับเคลื่อืน
ม
พรรคนะคะ ส่วนคนเก่าที่มีประสบการณ์มานานอย่างตัวคุณภูมิธรรม คุณภูมิธรรมบอกว่าก็อาจจะต้องไปอยู่เบื้องหลังไปเป็นที่ปรึกษาใช่
ครับ ไปเป็นฝ่ายสนับสนุน อา นะ